ปลาดุกอีหลีครับปลาดุก ปลาดุกครับ อุ้ย ปลาดุกครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้ก็ มาใส่เบ็ดคือเก่าครับ มีคลิปใส่เบ็ดคือเก่าครับผม เลิกงานกัด อยู่บ้านบ่ได้ครับ ตูดฮ้อนครับ ตูดฮ้อน ออกหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับหมายใหม่ครับ หมายใหม่คงจะของแต่ว่ากัดที่เก่าของเพิ่นแล้วล่ะครับเมื่อวานเพิ่นมาใส่กันครับแถวนี้ ได้ยินข่าวเพิ่นมาใส่กันครับเพิ่นก็ได้อยู่ มื้อนี้ผมก็เลย หาหม่องใส่ยากครับ น้ำลงแล้วครับ ก็เลยมาลองเบิ่งครับหมายนี้ครับ เหยื่อของเฮาก็เป็นเหยื่อใส่เดือนที่เก่าครับ เหยื่อใส่เดือนครับ มื้อนี้ถือมา20กว่าหลังครับ25หลังครับ ลองมาใส่กันครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ เหยื่อของเฮาก็เป็นใส่เดือนครับ เกี่ยวประมาณนี้ครับผม บ่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับมื้อนี้ ไม้บ่เหมาะปานใดดอกครับ บ่รู้ว่าน้ำมันจะ เหลือฮอดตอนกลางคืนหรือตอนมื้อเช้าหรือเปล่านะครับ น้ำลงหลายแล้วครับ ฝนก็ตกมื้อเดียวครับ เมื่อคืนนี่ก็บ่ตกครับเงียบเลย เดี๋ยวจังใดก็ใส่ก่อนเด้อครับเดี๋ยวค่อยลุ้นค่อยยามนำกันครับ ตอนนี้ใส่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวมื้อแลงค่อยลุ้นค่อยยามนำกันครับว่าจะได้ตัวบ่นะครับ มื้อแลงนี่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นค่อยยามนำกันต่อไปครับผม นี่พี่น้องเอ้ยตัวปลา ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่เบ็ดไว้มายามเบ็ดครับมื้อนี้ครับ น้ำก็ลงครับน้ำใสครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับไปลุ้นไปยามน้ำกันครับ หลังแรกครับผม โอ้ยคือสลือโอ้โหเอาอยู่ครับเอาอยู่ปลาคอครับปลาคอ เนี่ย คอครับ คอครับ โอ้โอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่ ครับ ครับตัวแรกครับตัวแรก ถือหลังแรกแล้วครับ สิได้เก็บเบ็ดกลับครับคืนนี้ครับ ผมว่ามันบ่คือครับ แต่ว่าก็ยังได้ตัวเลยครับ ยังได้ชมครับ เอาแต้มแรกครับ ยังหมานอยู่ครับยังหมานอยู่ ไปต่อกันครับ น้ำก็ใสครับเอาอยู่ครับเอาอยู่เอาอยู่ มาแล้วครับมาแล้วไปแล้วครับลุ้นกัน ลุ้นกันครับ ปลากระสูบครับ ครับ โอ้เป็นตลาดแสบครับ เดี๋ยวสามตัวนี่โอเคเลยครับ เกาะตาครับ แดนใส่เบ็ดครับเนี่ย บ่เกาะปากครับ เกาะตาครับ เอา สะสมไปเรื่อยครับ ตัวหน่อยก็สร้างมัน หลายๆตัวกับเดือดป้นแล้วครับเดือดเจ้าแล้ว3 ทุ่มน้อยๆครับผม มายามเบ็ดน้ำกันครับ เป็นไงหลังนี่ คือปลาหยาคือมุน โอ้ติดอยู่ครับ ตาย ปลาดุกครับผม ตายครับ งอหลงงองเลย กระปูเห็นครับ หางกุ่นเบิดครับ หางกุ่นเบิดปลาดุก <laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับกระปูก็ได้ ตายเลยครับปลาดุกตัวเนี้ย กระปูยองเอาครับ หางกุ่นเบิด เบิดแล้วครับ จบแล้วครับรอบนี้เก็บเบ็ดกลับบ้านครับ หมายนี่บ่คือครับ เบิ่งแรงหมายนี่บ่คือเลยครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตอนนี้เก็บเบ็ดมาแล้วครับ ฮอดไม้เก่าครับไม้เมื่อวานนี่ครับว่าจะใส่ไว้จัก10กว่าหลังครับ พอได้รุ่นในยามมื้ออื่นครับ ก็ได้เหาะเจ้าของตื่นแต่เช้าเนี่ยครับ เหยื่อของเฮาก็ใส่เดือนคือเก่าครับ ลองใส่ไว้ครับ เพื่อมื้ออื่นได้รุ่นได้ยามนำกันครับ ว่าน้ำก็ลงแล้วครับน้ำยังขุ่นอยู่นะครับ ลองปักไว้จักหน่อยครับผม บืนคอยลุ้นคอยยามนำกันครับผม ฝากคลิปตอนแรกไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับผม เดินทางกลับบ้านครับนอนหลับฝันดีทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม หลายอาชีพครับหาอยากหากินสู่กันไปครับ ผมก็หลายอาชีพเพื่อกันครับนี่เจอกับคลิป หลายๆอย่างครับ ปะปนกันไปครับ ผิดถูกจังใดก็แนะนำมาเด้อครับ สายไส้หน้าอาทุกคนครับ เดินทางกลับบ้านครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อครับผม มายามเบ็ดครับใส่ไว้เมื่อคืนนี่ครับผม น้ำลงแล้วครับน้ำลงแล้ว น้ำลงหลายเลยครับ เก็บเบ็ดมาจากอีกหมายหนึ่งครับที่ใส่ไว้ครับเมื่อวานนี่เลยมาใส่หมายนี่ลองเบิ่งครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับลุ้นนำกันครับยามนำกันครับ หลังแรกครับหลังแรกไม่หมาน น้ำลงแล้วครับ น้ำลงหลายเลย
เหยื่อบ่ทันหล่อนครับนี่ ยอดแล้วครับยอดแล้ว ยอดแล้วครับยอดแล้ว เนี่ยยอดแล้ว ปลาเนี่ยครับลุ้นน้ำกันคือปลาดุกครับหยุดแบบนี้ครับ ปลาดุกอีหลีครับปลาดุก ปลาดุกครับ อุ้ย ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับตัวใหญ่อยู่ครับ บักบึกครับ มาแล้วครับมาแล้ว ปลาดุกครับ โอ้ สุดยอดครับ แต้มเดียวก็คุ้มครับนี่ ใจไป10 กว่าหลังครับเมื่อคืนนี่ เอาใหญ่มาจากไม้เดิมครับไม้ ที่ใส่ตอนแรกครับ คนละหม่องครับ เอาเดี๋ยวปนแล้วครับเดี๋ยวปนแล้ว เดี๋ยวปนแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลย อ้วนตุ๊กปุกเลยครับ ไป เดี๋ยวปนแล้วครับเดี๋ยวแจ้วแล้วไปลุ้นน้ำกันต่อไปครับ จากนั้นก็มีแต้มให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมแล้วครับผม เป็นยังไงหลัง คืออยู่โอ้อยู่ทุกปลายหญ้าเลยครับ ยังมีปลาครับล็อกนี้ยังมีปลาอยู่ น้ำมันยังไหลอยู่นะครับ มันบ่มีที่ระบายครับน้ำตรงนี้ ไปลุ้นน้ำกันต่อไปครับ เหลือบ่กี่หลังแล้วครับ ยังดีครับถือว่าดีครับถือว่ายังได้แต้มอยู่ โอ้ บ่เอาเลยครับ ใส่จุ่มนี่3หลังเลยครับ มันมีหมองไปนะครับมันหกครับทั้งคน ผมก็เลยบ่ได้ไป ใส่ยามคืนน้ำครับ เป็นเสียวๆยันๆครับ อีกอย่างเนาะ เครือผักบุ้งครับ ใส่สามหลังครับจุ่มไปนี่เลย มาถือจักหลังครับ โอ้ปลาหน่อยครับปลาซิว แตกสวดๆด้วยครับ เอาด่างปลาซิวมากัดบ่เนาะ กระปูสิวยองของผมขาดเบิดบ่เนาะ เก็บแล้วครับล้างเบ็ดครับ ทำความสะอาดเบ็ดครับ ตีน้ำจักหน่อยครับ ล้างเบ็ดครับผม ทำความสะอาดเบ็ดเท่าจักหน่อยครับ เพื่อตอนใส่รอบต่อไปจะได้ง่ายครับ โอเคครับ สรุปแล้วก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับมื้อนี้ เมื่อคืนก็ได้ ตัวหนึ่งครับแต่ว่าบ่ได้ถ่าย ให้ดูนะครับปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่งครับ หมายแรกครับเมื่อวานนี่ที่ ผมถ่ายให้ดูตอนแรกครับ กับปลาเข็งแน่ครับปลาเข็งจัก 2-3 ตัวนี่แหละครับ เมื่อคืนนี้ได้ย้ายมาหมายนี่ครับ มาใส่ตอนกลางคืนครับ มายามตอนเช้าก็ได้ปลาดุกครับปลาดุกใหญ่ครับตัวหนึ่งครับ ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับคนบ้านนอกทงครับ เป็นกำลังแรงใจครับ กดไลค์กดหัวใจให้ดวงใหญ่ๆให้นะครับ หาคลิปมาให้ชมครับ ชมคลิปอีหยังไปหาหยังคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube เด้อครับว่า สิเฮ็ดจังได เรียกว่าปรับปรุงจังไดครับ พี่ๆเอาอาทุกคนครับแนะนำผมนะครับ ผมกับเพิ่งทำครับเพิ่งเปิดช่องครับก็ สักพักนึงแล้วครับ แต่ว่ายอดติดตามกับบ่ทันหลายครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อครับ คนบ้านนอกทงครับ มื้อนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกครับ เดินทางกลับบ้านครับผมปลอดภัยทุกคนครับสวัสดีครับ